อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ที่มันดีใจ
เออ
ดีใจหลายเห็นพ่อมา
เออ อ่ะ อ่ะ มาเบิ่งหมู่บ้านเนี่ยเขาหมอนมาให้
ครับผม
กับนั่น
สัมปปี
แม่น
มาหัน
ว้ายบ่ได้ว่าเลยเว้ยเนาะเนี่ยคนเนาะ ใครก็อยากได้บุญได้กุศลนำฮะ
ครับ
อ่าฮะ มันเป็นตำนานเลย อ่า เป็นตำนานนี่ลูกพระพุทธเจ้า นะ อ่า ความตายนะ มีจะบอกให้ตายอ่ะ นะแต่มันไม่ตายหรอก มีแต่มรณภาพ <laughs> เมื่อวานนี้ตกลงกับแม่ชีอยู่ไม่ลงตัว แม่ชีตาย แล้วบอกให้พระตายแล้วก็แม่ชีตายอย่างเงี้ย
โอ้โห
หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้แม่ชีเยอะกว่าต้องพระองค์และแม่ชีตายสองเนี่ย <laughs> เอออ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่าทุกอย่างเกิดจากกรรม นี่เขาเรียกวิบากขันธ์เนาะ มันไม่มีอะไรหรอก วิบากขันธ์แต่วิบากจิตมันหายไปแล้ว อ่า วิบากขันธ์ อ่ะ เหมือนพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยโดนตีตายอยู่ พระนางอ่า อุบลวรรณายังโดนข่มขืนเนี่ยเขาเรียกวิบากขันธ์นี่ก็เหมือนกัน
ผม
ตัวเองสร้างไว้ นะ สร้างไว้นะ แต่
มีทางเลี่ยงได้บ่คะหลวง
ไม่มี ไม่มีเลย
แสดงว่าซุอย่างที่เราเฮ็ดไปแล้วอย่างเดียวที่อันนี้ก็ต้องยอมรับ
เออสมบูรณ์มากเรื่องกรรมเนี่ย นะ แต่ทั้งจิตหลวงตาเคยพูดไว้ตลอดเวลาไงอันนี้คือ กายนี่คนละเรื่องเลย แต่จิตอันนี้ได้เพราะมันไม่จริงไงเป็นอนิจจัง
ผม
เห็นไหมแค่เรารับรู้ อ่า อ่า รู้รู้รู้เฉยๆไม่ใช่ว่ามันไม่เจ็บนะมันเจ็บอยู่แต่ไม่เจ็บ นะ <laughs> มา
หลวงตาปานนี้เมื่อยบ่ค่ะ
เออ ไม่เหนื่อยหรอก
เมื่อยอยู่
เขาบอกว่าถ้าหลวงตามาเยี่ยมนี่ดีขึ้นว่างั้น กูว่าเออ
แต่ว่า
สิเมื่อย
กู
เห็น
นำเมื่อยนำหยังบ่เมื่อยนำแม่ชีขึ้นมา <laughs> สิเที่ยวอยู่หมดมื้อ
<laughs> เออเขาอยาก
เห็นเห็นพ่อมาให้ใจตึง
ล่ะ
เออมาเขาบอก
ค่ะ
ใจตึงขึ้น
เขาบอกว่า ตอนนี้ใครๆก็เห็นไหม
แม่นค่ะ
อ่าเขาก็อยากทำบุญด้วยเห็นไหมหน้าตาแดงเลยเห็นไหม
เขาก็ไปขอ อนุญาตหนูว่าขึ้นไปเยี่ยมหลวงตาปานนี้ได้ว่า
ใช่ ใช่เมื่อวานนี้ค่ะเขาบอกว่าอยากได้อะไรเนี่ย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 อย่างเงี้ยมาใส่
สิได้ตัว
ผม
คอหน่อยอย่างเงี้ย อ่ะก็ไปซื้ออันที่มันนุ่มกว่านี้ก็ได้นะ นะ
แม่นค่ะแม่นอันเซเว่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อไอ้ที่มันนุ่มกว่านี้
ยูนิคอร์น
อ่ะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยก็ได้
อ่ะเอามาคล้องคอหน่อยมันเวลาจะเอนกายนี่หมอนเนี้ยมีเยอะแยะเลย นะ เมื่อวานนี้เอามาแสดงว่าไม่ชีเอามาอันเดียวพวกมันแบ่งกัน
อยู่ ค่ะหลวงตา
มีข้างหลังมีอยู่
เหรอ
มีข้างหลังก็มีครับ
อ๋อกูให้มาสามสี่อันเฮ้ยเห็นอันเดียว <laughs> มาฮะ
มาเยี่ยมหลวงตาปาณี
อ่าอ่า อากาศก็ดีตรงนี้เนาะเห็นไหม
ที่อยู่ผม
อ่าและก็ข้อสำคัญ นะ ได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ที่ดูแล นะนี่คือเป็นความงดงามงดงามแห่งกุลบุตร นะ กุลบุตรนะ อ่าที่ดูแล นะ อย่าลืมนะทำไมทำไมหลวงพ่อปานี มีแต่คนดูแลเห็นไหมอันนี้เขาเคยดูแลคนอื่นไว้ อ่ามา ทุกอย่างเขาต้องได้รับเห็นไหมนี่แหละเรื่องกรรม ศาสนาพุทธ มันไม่มีเหตุผลหรอก แต่มันแสดงอาการออกมาให้เห็นจริงๆอะนะ มันพูดไม่ได้ ถ้าเป็นภาษาธรรมจริงๆพูดไม่ได้ <laughs> ที่พูดมันเป็นสมมติ เพื่อจะอุปมาให้ฟังเฉยๆนะ อ่าธรรมะคำสอนทุกอย่างเป็นสมมติแต่ของจริงเนี่ยอ่าเรารับรู้ด้วยตน <laughs> เลยเรียกว่าปัจจตังนั่นเองนะ ไอ้นี่ก็ดีขึ้นแล้วไอ้อ้วนๆเนี่ยไอ้ ลูกชายของเทียมบุญนั่นเนี่ย
โอ้ครับ
อ่าพญาอินทรีเหรอนี่อ่าแต่บอกว่าตัวเองเป็นนกกระจอกไม่ใช่หรอก นะ อ่าอย่างน้อยก็ต้องพญาอินทรีเหมือนกัน แต่กิเลสมันเหยียบย่ำหัวใจอยู่เห็นไหม นะ ถ้ากูเป็นพ่อได้ยินแล้วกูตบเลย <laughs> ลูกเทียมบุญอินทรบุตร ลูกชาย
โอ
ลูกชายคนที่เท่าไหร่
้
ลูกชายคนเล็กของเทียมบุญอินทรบุตร
โอ้
เห็นไหมอืม
อืม
โอ้โหเทียมบุญไม่รู้จักเลยกูยังไม่รู้จักเลย
เจ้าบุญเป็นโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์มวย
หลวงตาคะมีมี
โปรโมเตอร์มวย
เฮ้ยเทียมบุญคือใครวะ
คำ
คือโปรโมเตอร์มวยครับ ค่ายมวยหัวหน้าค่ายมวยโปรโมเตอร์มวย
ฮะ
นานแล้วครับนานแล้วสมัยก่อน
อ่าเทียมบุญอินทรบุตร
มีมีคนมีคนถามเข้ามาว่าทำไมไม่พาหลวงตาปานีไปหาหมอค่ะหลวงตา
พญาอินทรี อืม ไม่ใช่ไม่พาไป
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าหลวงตาปณีว่าจะไปไหมตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
นะ เหมือนกับครูบาปู ครูบาปูเนี่ยอ่าห้าวันห้าคืนเนาะ เออ ทีนี้ญาติก็มารอว่าจะเอาไปโรงพยาบาลหลวงตาก็เดินไปถาม ว่าไปโรงพยาบาลไหม ครูบาปูบอกว่าไงรู้ไหม ไม่เอาให้มันตายซะ ไม่ไป ฮะ นี่ครูบาปูนี่ แล้วก็นอนจมอยู่อย่างนั้นประมาณห้าหกวัน ยอมตาย สละเลย นะ เห็นไหมแต่ก็ไม่เห็นตาย เพราะว่าความตายมันก็สมบูรณ์อยู่ <laughs> ก็มันติดตัวก็มันอยู่ อยากตายก็ไม่ตายหลวงพ่อปานีเนี่ย ฮะ
แม่นผม
เพราะเราไม่ได้กำหนดอะไรได้เลย เออ ลมอาจจะแน่นแน่นแน่นขาดดับไปดับลงไป หายไปสักพักนึกว่าตัวเองตายอ่ะ สักพักก็เอ้ากูยังไม่ตายอยู่วะ
ของโลกนี่มันมันเหมือนเฮาโหดร้ายบ่คะหลวงตา
เออไม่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 เราเราก็พยายามอยู่ อ่าที่ จะทำสิ่ง มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์มีเหตุมีปัจจัยของมันทุกทุกอย่างนะ หลวงตาเนี่ย เมื่อก่อนเขามีนะ เนี่ยรุ่นครูบาดลครูบาพงเทพเนี่ยไม่กินยาปล่อยให้ตายเลย ไม่เห็นตายสักคนมันยังมา เถียงกูอยู่ทุกวันนี้เห็นไหม <laughs> เมื่อก่อนเราไม่มีนะ ฮะ ไม่มีถามดูได้เลยยุคต้นต้นเนี่ย ยุคนี้หลวงพ่อบอกว่าเออก็พี่สอนน้อง เขาใจไหม
ครับ
เขาเรียกพี่สอนน้องเนี่ยหลวงตาปานีกำลังเทศธรรมะอยู่ กำลังแสดงธรรมอันของเป็นของจริงไงเมื่อวานนี้ไม่ชีจิต ฮะ อ่า
ผมจัดว่าเป็นพ่อสอนลูกครับ
อ่า อ่า
ผมนำห้อยปีๆเลย
อ่าอ่า
ผมได้ยินคำอะไรผมก็เอามาปฏิบัติตามตลอด
อ่าคือข้าปองใจเชื่อนะ ศรัทธานี่มีกำลังมาก แต่เรามันศรัทธาพระเจ้าไม่จริงหรอกมันสงสัยมันเถียงอยู่ ฮะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติแบบโง่ๆใครกล้าลงทุนเอาชีวิตเนี่ยลงทุนเนาะ นั่นคือความเชื่อคือการยอมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น หลวงตาเนี่ยยอมรับเห็นไหมที่หลวงตาว่าหลวงตาตายอ่ะ เห็นไหม ไม่ใช่ตายครั้งเดียวนะ <laughs> ตกนรกทั้งเป็นน่ะ
ครับ
เผายังกันอยู่ในเอาเวจี มีคนไปถามครูบาอาจารย์ไปถามว่าร้อนขนาดไหนหลวงตาบอกว่ามึงเอาไฟแช็กเผานิ้วมึงตอนเนี้ย มากกว่านั้น พันเท่า นรกอ่ะ
แม่นครับ
ฮะ
แม่นผมก็เป็นอาการนั้นเลย
อ่า อ่ะ โดนมาแล้ว
มันร้อนบ่คะหลวงตา
โอ้ยนะกูตอบแทนได้เลยไม่มีประมาณ ฮะ ไม่มีประมาณ
ฮ้อนหลวงตาเขาบอกว่า
อ่า
เหมือนไฟนรก อเวจี
อ่า
อยู่เหมือนอยู่ในมหาเวจี
อ่าใช่
เวจีมหานรกอันเดียวกันแหละ
อ่า
หลวงตาก็เจออาการนั้นแหละ
อ่า เดี๋ยวจะบอกอ่าอ่าว่าอาจะไปนี่เนี่ยเมื่อวันนี้ยังคิดถึงอยู่ว่าไปนิมนต์อาจารย์จ๊อบมา อาจารย์จ๊อบที่เคยดูแลหลวงตาแบบเนี้ย ที่หลวงตาตายอ่ะนะอาจารย์จ๊อบเราดูแล ฮะ ฮะ อ่านกนรกอเวจี
รันยา
อ่า ถ้าผ่านตรงจุดนี้ได้นะ นะ อ่าอ่า
ตัด
อ่า หาย ขอดู ฮะ ยอมรับยอมรับยอมรับหายหายหายนะ เขาก็อยากได้บุญได้กุศลด้วย นะเจ้ากรรมนายเวรที่สร้างไว้ นะ อ่า จำไว้ ถ้าอยากได้บุญได้อานิสงส์กับหลวงพ่อปานีเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ฮะ ก็จะวางออกมา ก็จะหาย นะมาจำไว้
แต่บ่หายก็ตาย
โอ้ยไม่สนใจแล้ว ตายซะกูบอกให้ตายทุกวัน ฮะ ตายเลย ฮะเห็นไหมที่หลวงพ่อบอกให้ตายบอกไม่ใช่จิตตายเห็นไหม วัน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 แรกไป วันวันที่สองที่สามวันที่สองหรือที่สามค่อยตาย หลวงตาบอกตายซะนะ ตายเลยนะ วางซะบุญก็ทิ้งบาปก็ทิ้งวางให้หมด ทิ้งให้หมด นะ แต่คนเรามันไม่ยอมมันไม่ตายหรอกไม่ถึงวันมันอะ มันจะไปสงสัยในธรรมได้ยังไง ฮะ เกิดมาตายแท้ๆฮะ ฮะ อ่ะเราผ่าน ตรงนี้มานะ หลวงตาเนี่ยขาหลวงตาเนี่ยบวมเท่าๆกันนี่แหละ แต่เอาผ้าก๊อซนี่พันตั้งแต่เนี้ยถึงเนี่ยเลย แต่หำไม่บวมขนาดเนี้ย อ่ะเพราะปกติหลวงตาก็หำบวมอยู่แล้วไม่ใช่ไข่หำไม่ใช่หำหรอก เพราะหำไม่มี เป็นขันทีมาหลายปีแล้ว จากไปนานขันทีหลายปีแล้ว นะ
สองที
ไม่มีปัญหา ฮะ
กำลังใจดีหลาย
โอ้ยไม่ต้องห่วงไหนไหม ฮะ เพราะลมเนี่ยมันจะกระแทกกระแทกอยู่ทุกวัน ฮะ ฮะ
อืม
ฮะ
นั่งนี่
ไม่มันจะแน่น
มันแน่นแม่นค่ะ
มันจะรัด มันจะ <coughs> รู้ตามดูรู้เลย
โอ้ยมันยอมถึงแล้ว
ไม่ใช่จิตอะหลวงตาตามดูจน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 ดับจนหาย เลยบอกเออตายซะจิตเลย ตายตายตาย เออสุดยอด แล้วกูก็จะตายตามไปอยู่ถึงเวลา <laughs> พวกไปพวกตายก่อนก็เป็นผีรุ่นพี่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย นะแต่ความมันอยู่ด้วยความตัณหาความเพลินแต่มีแต่ความหวาดกลัวเขาจะนี่แหละที่เป็นคำมาที่หลวงตาพูดว่าความกลัวทำให้โง่ ฮะ อ่า
ย่านก็ตายบ่ย่านก็ตายคือเก่า
โอ้ยคนตายไม่กลัวคนกลัวไม่ตาย ฮะ กายเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วแต่ไอ้ไอ้กลัวตายนี่คือจิต <laughs> ไอ้ตัวนี้ไม่ตาย แต่หลอกลวงเก่งมาก ฮะ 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 หลวงตาปานีเนี่ยเคยเคยมาหาหลวงตาเมื่อก่อนถ้าแกเดินได้เนี่ย เหมือนปกติเนี่ยตอนเย็นแกจะไปกราบหลวงตาทุกวันทุกคืน กราบปุ๊บแล้วก็ มองหน้าแล้วก็กลับ
หลวงตาปานีมาอยู่นี่เฮิงปานใดแล้วค่ะ
เหิงเนี่ยหมายถึงนาน <laughs> เดี๋ยวกู
สี่เดือนนี่แหละประมาณสี่ห้าเดือนนี่
กูจะแปลเป็นภาษาเหิงเนี่ยแปลว่านาน
อินทรีย์ให้เสียง
<laughs>
ห้าเดือน
อืม
ยังบ่ทันพอปีเด้
ค่ะ
อืมคือมันถึงอ่ามันประอ่าอ่าประกอบคน
แต่ว่าเฮา
บุคคล
เฮาฮักพ่อเฮา
สถานที่และเวลา
เฮาเบิ่งคลิปเฮา
บ่ไห้บ่ฮ้องเลยเนาะค่ะ
มา
ไม่น้ำตาพุ่งแล้วเนาะ
เออ
เออ
กราบโทรศัพท์ให้ตัวละแล้ว ให้บ่อายโทรศัพท์เลยแล้ว
ฮะ
ไม่ไงดู
อ่า เพราะมันโดนเพราะมันโดนด่าไง
ปานนั้นเด้หลวงตา
เห็นคนละเหตุ
เออ
โอ้พอเฮาเกิดแล้วบ่รู้
เอา มาเห็นไหม
คิดได้จังได๋เฮา
อืม
คิดขึ้นมาเลยในใจโอ้ ก็ตั้งนั้นมาก็
เนี่ย
มาหาเรามาอยู่นำเราเลยเนี่ย
เนี่ยตอนนี้ก็จะดีขึ้นเห็นไหมเริ่มเห็นไหม เนี่ยอันนี้สงใครอยากอ่าได้บุญได้กุศลนะเนาะอ่า อันเนี้ยพวกเราภิกษุที่ดูแลสุดยอดมาก ฮะ
ขาดเหลือหยังบอกหนูเด้อค่ะ
อ่าอ่าวัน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 นั้นเขาก็ถวายปัจจัยไว้เยอะเลยนะ
แม่เดี๋ยว
ฮะเห็นไหมมีไหมวันนี้มีไหมเนี่ย
มีผมมื้อนี้
เหลือเหลือเยอะไหม
มื้อนี้ผม มันแปดบ่บิด
แปดเท่าไหร่
มันแปดพัน
โอ้โหนะเยอะมากเลยนะ
ยังมีเงินเงินเยอะแยะเลยครับผม
เห็นไหม โอ้โหเห็น เห็นมาเออ
อยู่ในป่าอีกมีหยังมาขายบ่ค่ะ
มา โอ้ยแล้วไปแม่นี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 ่คือความเด็ดขาดของหลวงตาบานี อ่าฮะ อ่า ไม่มีอะไรหรอกไม่มีคนอยากอยากทำบุญด้วยเห็นไหมเขาก็อยากทานเพราะนี่อาศัยอ่าตรงนี้ให้เขาได้ทาน เห็นไหมนี่คือประโยชน์นี่ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน
คมราชสีห์มาสองครั้งแล้วครับ
ฮะ เห็นไหมครบราชสีห์
คมครับผม
เออไอ้ใช่ไอ้ลูกคมไม่ต้องห่วงไอ้นี่ ลูกคมนะ
มาเมื่อไหร่ก็
มา
รวมตลอดเลยร้านเนี่ยรายนั้นอ่ะ
อ่า อ่าโอ้ยอันเนี้ย
ล้วงอะไรคะหลวงพ่อ
อ่าเอา
อืม
วันนี้ใครจะทำบุญมา อ่ะ
ตายแล้วหนูก็บ่มีจักบาท
อ่ะ ตอนนี้หลวงตามาแล้วทำบุญกับหลวงตาปานีหน่อยเร็วโอ้ยโอกาสสุดท้ายเลยนะทางบ้านว่าไงทางบ้าน นะ
อ่ะผมก่อนเลยครับตา
โอ้ชูสีหนึ่งพันบาทเอาเห็นไหมมา อ่าอ่า อ่า โอ้ครูบาสิทธิ์สองพันร้อยบาทโอ้โหว่าสองพันโอ้โห มา อ่ะ มา โอ้ ไม่ได้รับโอ้สองร้อยบาทสามร้อยบาท
ตู
สามร้อยโอ้เท่าไหร่วะเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทโอ้
ใครห้ามเคครับผมนะ
เฮ้ยเงินเหรียญไม่เอาเอา
ตัวค่ะเบิดตัว
เบิดโตค่ะถวายเบิดโต
โอ้ถวายหมดตัวเลยว่างั้น
เทพเบิดหน้าตัก
เฮ้ยตัวไม่เอาเอาคืนได้ไหม
สี่พันหนึ่งเหรอ
เอาละ
เยี่ยม
ฮะ
มอบกายถวายชีวิต
อ่าอ่าอ่าเอา
เอากายขึ้นเลยบ่ เอาแต่ชีวิตมา
โอ้เนี่ยเอา โอ้เอา อ่าอ่า หลวงตาเอาไว้ไอ เอ่อซื้อของอีกสองหมื่นบาท
สาธุ นับไม่ได้ ดีเลยมั้ง น้องยังของ
ให้หมดตัวเลยมั้งนี่ก่อน
หลวงตาปานี่มีตังค์เดี๋ยวมาดูดูบ่
อ้าวโอ้
สาธุ
มา
อันนี้ว่าสบายเองงานขึ้น
เล่นหน่อยก็ต่ออาจารย์นุ่นตา
มา
มีจากบาเลนเซียด้วยนะคะหลวงตาสองพันหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
บาเลเซีย
ยุบยุบยุบ
จันจิราสองพันบาท
โอ้สาธุเอาเก็บเก็บเก็บเอาให้หลวงพ่อปณีเอาโอ้ เอาให้ล้นเหลือเลย อ่าเนี่ยนี่ใครก็อยากทำด้วย เมื่อไหร่กูจะป่วยสักทีวะ กูต้องป่วยให้บวมมากกว่านี้นะเขาก็จะได้
ก็นั่นเนาะ ไปให้ เขาไม่ชื่อขึ้นเองเนาะเออเออ
ลูกคมราชสีห์ไม่ต้องห่วง
ใครจะป่วยค่ะเดี๋ยวทางวัดลำบาก
โอ้ยากอยู่หรอกเนาะมันป่วยมาแล้วนอนผ่านความตายมาแล้ว นี่แหละนี่หลวงตาบอกว่าผ่านความตายมาเมื่อก่อนไม่มีใครเชื่อหรอก เดี๋ยวจะให้อาจารย์จ๊อบที่อยู่กับหลวงตาถามว่าอาจารย์จ๊อบว่าหลวงตาตกนรกเป็นยังไง หลวงตาเป็นเดือนเดือนสองเดือนเลย นะ เผายังไงในเวจีเวจีนรก นะ ทีนี้พอเย็นนี่นะ ไม่อยากพูดนึกว่าอยู่ถ้ำน้ำแข็ง
ครับ
นะ มันเล่นงานบางที่เหมือนกับเอาเลื่อยมาเลื่อยเลย เลื่อยเอวขาดออกเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่ะ วันนี้ได้มาเยี่ยมหลวงตาปานีเนาะ อ่าก็บอกแล้วว่าวันนี้จะมาเยี่ยมตอนเย็นๆหน่อยเนาะ
โอ้ผม
อากาศเย็นๆอืม อ่ะอืม ไม่โกนหัวแล้ววันนี้ หน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลย เห็นไหม หล่อเหมือนกูเลยจันฮะ แต่แพ้กูอยู่หน่อยหนึ่งแค่นั้น เฮ้ยว่าไงไอ้ไอ้อะไรวะเนี่ย นะ ไม่ไม่ไอ้อ้วนๆชื่ออะไรนะ
ทอดครับ
ไอ้ตอดเออไอ้ตอด ไอ้ตอดลูกเทียมบุญอินทรบุตร เออเนี่ยลูกชายคนเล็กเทียมบุญอินทรบุตรเออพญาอินทรี
ครับผม
รุ่นหลวงตาปานีทัน
อ่า
แต่ถ้ารุ่นแม่ชีเจิ้นลงมาไม่ทันแล้ว
อ่าไม่ทันหรอกอ่า
นานแล้วครับเสียไปนานแล้วครับ
รู้จักรู้จักอาจารย์เทียมบุญ
มามา
รู้จักเคยได้ยินชื่อท่าน
อืม
โอ
หมดแล้วค้รับ ตอนนี้มาเป็นลูกองค์หลวงตาสินทรัพย์แล้วครับ
โน
เนี่ย
ขั้นกระทะ
มา อันนั้น คันเล่าเนี่ยเขาเอิ้นอินทรีพยอง
อื
เอ้ยแล้วฮาว
ม
คันไทยเรียกอินทรีพยอง
เดี๋ยวหาอยู่
หนังเรื่องแล้วห้าว
ชื่อ
แล้วห้าวว่าสัน
เดี๋ยวห้าว
คันแม่นภาษาไทยก็ว่าอินทรีพยอง นะเนี่ย
หนัง
อ่าคือ
ห้าว
คือ
นี่คือพยอง
หนังชีวิตเลยครับ
เออใช่อ่าหนังอ่าเนื้อคู่ก็สิ้นสองตอน มา
สิ้นสองตอน
ใช้สนิทคือ
อาจารย์เทียมบุญท่านมา
สองเสือญาติตั้งนาง
มาทำเปิดพรมแดนใช่ไหมครับ
โอ้ยุคนั้นแหละยุคนั้นแหละ
อื
ใช่ใช่
อ่าอ่า
ม
มาเปิดพรมแดน
กำลังจุดอยู่
บูไทยบาบนน้ำเฉาไปน้ำกินไหมเนี่ย งูดาวงูแดงแมวกินปลาย่างเห็นแต่กลางปักแขว
ครับครับอืม
แมวกินปลาย่างกลางปักแขวนำทอมเรือเฮือลมถอยบอกกลางบอนกลางแคแดนพ่อเฮือลมบักพริกบักเขือจมมิ่งมิ่งผาบุรางปั้นเขาจี้ติดงอนลมตึงไงทวนเนี่ย
เออ ตาจำแม่นมาก
อะไรเนี่ย
เพลงเพลงของของ
เพลงเพลงเพลิน
เพลินพรมแดนคนเก่งภาษาเออ
เอ อคนเก่งภาษา
วัดกะลำปีเลยค่ะหลวงตา
อ่า อ่า
อาจารย์อาจารย์เทียมบุญเป็นคน
ยูนาวาสยูนาราย ยูนาราย วาสยูนาพี่กรำปัดซูมารีดอยเนี่ย
ใส่กะหล่ำปีใส่หมูอร่อยดี
อาจารย์เทียมบุญแต่งเก่งมากเลยเพลงเนี่ย
มา
โซนนั้นสมัยนั้นนะ
สงเคราะห์อาจารย์สงเคราะห์
อืม
อาจารย์สงเคราะห์แต่งพี่สี
ใช่ครับ
อ๋อ
สงสังเคราะห์อะไรปัตตมาพงษ์อะไรทุกอย่าง นักแต่งเพลงพูด
หลวงตาก็เป็นเด็กเลี้ยงควาย ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะ เด็กเลี้ยงควายเลี้ยงวัว
ตาเลี้ยงด้วยวะคะ
อ่า เลี้ยงควายไม่ใช่เลี้ยงควายนะ
ภาษาอีสานเรื่องค่อย
เลี้ยงควายนะ
แม่น เสียงเป๊ะมาก
ครับ
เออเออก็ยังดีเลย ดีแล้วดีแล้ว กำลังลอกออก
อยากอยู่ครับ อยากอยู่ไม่อยากตายง่าย อยากตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ อยากทดแทนพระคุณ พ่อ <coughs> ผู้มีพระคุณมากมายมหาศาล ผู้ให้ชีวิตใหม่กับเรา <coughs> พ่อ <coughs> ผู้ให้ความประเสริฐ เลิศเลอกับจิตกับใจเรามากมาย พ่อสินทรัพย์จรณธัมโม
สา
อืม
ตาอยู่บอกค่ะหนูสิให้
ให้มาดิ ให้มาให้หมด
อีหลีเด้ หลวงตาคิดจังซั่นอีหลีเด้
หนูก็คิดจังซั่นหนู
อืม
พ่อเด้นี่
บ่กล้าเว้า
พ่อหลวงตาเด้นี่ หลวงตานี้นี่ ตายก็บ่เสียดายชีวิตนะ
สาธุ
พอได้มาอยู่นำลาวแล้วโอ้ย สุดยอดแล้วนะ เกิดชาติใดชาติใดก็ขอ ถ้าไม่ได้เกิดอีกนะ
อืม
ขอเป็นลูกนะ ขอเป็นลูกของท่านตลอดไป
อืม โลกพระพุทธเจ้าล่ะโลกตถาคตนะ อ่าให้มันสมบทบาท สมศักดิ์ศรี นะ พวกเรานะอย่าให้กิเลสย่ำยี นะ มา โลกมันฆ่าเราตายได้แค่ชาติเดียวเนี่ยนะ ภพเดียวเนี่ย แต่กิเลสเนี่ยมันฆ่าเราหลายภพหลายชาตินะ ทำไม นะ รีบขนขวายด้วยเนี่ยด้วยอานาปานสตินี่ นะ ทำที่พระพุทธเจ้าเนี่ยอาวุธปัญญาเนี่ยนะศีลสมาธิปัญญาที่พระพุทธเจ้าเอาไว้ให้สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยให้พวกเราเนี่ยนะ นะอ่าอย่ามัวไปด่ากันอยู่เลย
อืม
อ่าอย่ามัวไปแยกกันอยู่ว่ากูดีมึงเลวมึงผิดกูถูกอยู่เลย อ่าอย่ามัวไปมหานิกายธรรมยุตอะไรก็ไม่รู้นะ นี่นะทำมันเป็นอันเดียวกันนะนะ นะ จำไว้ไม่มีแยกแยะหรอกอย่าว่าแต่มหานิกายธรรมยุตเลยประชาชนธรรมดาก็บรรลุได้เข้าถึงได้ธรรมะเนี่ย นะจะอยู่ชาติไหนก็ตามในใน ผืนโลกนี้นะ จำไว้ ธรรมะมันมีอยู่ในตัวทุกคนนะ นะเอาหลวงพ่อปานีเนี่ยเนาะ อ่าเทศอ่าธรรมะให้ฟังให้ดูนะ วันนี้หลวงตาอ่าก็ได้มีโอกาสอ่าเนี่ยก็มาบ่อยๆแล้วนะ อ่าเนี่ยเห็นไหม มาบ่อยๆเนาะ นะ เพราะฉะนั้นนะอ่าหลวงตาก็อ่าอ่ามามา มาจับอย่างเงี้ยก็จะมีคุณประโยชน์อยู่พอสมควร นะอืม นะ นะ <laughs> อาศัยอ่าบุญบารมีอาศัยบุญบารมี อาศัยสิ่งที่หลวงตาทำมา หลายภพหลายชาตินับอเนกอนันตชาตินะ อ่าบุญกุศลใดที่ทำนะ หลวงตาขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรและเทพภูมิ เทพภูมิที่สิงสถิตอยู่ใน ที่นี่หรือที่อื่นๆในจักรวาลนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญสาธุอ่ามีคนดูอยู่บ่ โอ้ เห็นไหมอ่าเห็นไหมอ่า อ่าวันนี้มาเยี่ยมหลวงพ่อปานีแล้วก็ได้ทำบุญด้วยเนาะ อืม นะทำบุญนะทำบุญนะอย่างน้อยพวกเราก็ได้ทานเนาะ โอเคนะเอาแค่นี้ก่อนเนาะเอา สาธุอืม อืม